chốt chưa tê chưa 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 Ủa là xài lô thằng nè nó Tại nhiều như, như hình đều ว่ากลางดอนเลยเอ้าเนาะสวัสดีเด้อวัตสุครุคนโอ้ยนี่กะมาแวะกินข้าวพี่น้องเลยเนาะก่อนที่ก่อนที่เดินทางเข้าไปบ้านตานังนี่เอาไม้ปี่่นีกไงเออเนาะ ต้มมีเนาะป๊อหักเลยนี่อ๋อไม่หุ่นมาแต่รีอ๋ออย่างเว้ยนี่นะนี่พาเอานี่ยนะมันเอาพี่น้องเลยเนาะจังใดกะขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้องเอฟซี บเบิร์ตสู่ผู้สูค่คนเด้อน้องที่น้องเนาะเพราะว่าอ,อ,อยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนั่มี่น้องเลยอ,อ่าก่อนที่เดินทางต่อกอะต้องเติมพลังก่อนพี่น้องเนาะกองทัพต้องเดินด้วยท่อเป็นว่าอันนี้กะเข้ามาหากระนอดอ,อ,อ่ะอ่หอหนึงเนาะ พอดีว่าขึ้นมากกับพ่อก็ให้เตียงแล้วทางคะเด้เาเอบลกัด้ก่อนโอ้ยิหเลุยอดเออุ่นๆบ๊เฟยให้กล้วยป่าเขานาเอามาในหมากนึงกลป่ากเป็กล้วยป่าร้อนหนิเอมาให้กล้วยป่าโอ้ยไม่ตู้เอาให้เราอ อยตายยังเชื่อเรื่องเา่ะอ่าตายไว้เา่ะต้องกินด้วยรับแล้วไปพอดในข้ายุบกเอนอย่างนี้กันหักเนาะแล้วแล้วไเลยโอ้ยไป่าองอยางมาได้เพงบอจิตมือก้อน้อนมันันนีา้อนก้อนเนี่ยอยาง บ่ไปกันงดได้ยูสามีหน้าเอาแล้วได้ยังไงวะงอยูเดียเียวูพีาเอาองย่างมันพมาไว้ยอนบนจินมันขยันนี่แลเอออออพีดมะคางนี่มันจีมอดอ่ะฮยมนี่แหละ <laughs> ăn coi, xin mượn không Chị ăn coi đấy ư vào đâu vào đâu lên đi ừ. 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 <laughs> đã ừ à à à đây đây chốt à luôn tầm tâm né mình suốt đâu กระเตได้น oh no, ี่นะจ้เคยกินบ <test> ่ว <t enh> wow. uh, oh. uh, ัวนูวัวจ้ะนูแน่กระเตแน่เออแค่นูแค่กระเตนี่นูเนาะอหันนี้จว่านี่เมเอ็ดด้หนไงต่ำพนเนาะออโอ้หน่นี่ะวเนาะมาเพียงคต่คนได้ดูี่เมยใ่ไห้ม่ใช่ออัผมเนาะอันเริ่มเริ่มอันปูชาดเลยชาดเนาะ

mọi người, <laughs> của không? Với người. Ở phải thêm đi người mọi người mọi người có người mọi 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 người của người mọi người mọi người ปี่ปลาบจีตเอาอันน้ำหนีพี่น้องเลยเนาะบ่เอาหูดังลกไปจุ่มเอาเนเนาะปลาเยอะเลยนี่เนาะปลาปลาเห็ดปลามีชอนบ่เอไปเจ้าไปเค้กวิ่งปลาปิ้งหนูคอยอยู่คุ้ม điêu gìn cái nách của mít ba nó, đấy đấy, thay đổi kiểu như thì nó, เนข้าใหม่เนาะพอุ่นด่เไี่เคยอ้นี่เนาะอานี่เนาะเออข้เออพอูอา้งยางเคี้ยวมันเบิดก่อนอุอุอุอบเออกินข้าวเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ บ๊ะสุกุสุคนน้องพี่น้องเนาะฮะอ้าวอ้าวพี่น้องเลยขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อบาทนี่เนาะแต่วันนี้กินข้าวกินปลาอิ่มมีพี่พญาแล้วก็บลาบบาทเลยแต่พุดโมุกนึ่งแต่โมง่ายี่ยโมงยังว่าเจอนย่โมุกมงเห็นจ้ะปลาใกล้น้ำต้องมีแต่ปลาโอ้อเดี๋ยว เอาที่เนาะป่านี้เนาะเอเพราะมันบริมีแนขีดินนะเป็นหินนันี้คระิั่นนบกว่าอืมวกไปนี่ตไนิ่านปนนีแมวเฮ้ยเฮ้ยนบนบ่เนาะอืมเ้มองเ่าวให้เห็นเนาะใช้กระเตนะเออลมบัด Thôi đi đôi nóng bước đi nó nóng này đi đôi nóng bước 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 đi ผมคับเลยโอบันเงเนาะบนเงนะเน้่่อะไม่จ้อเออเห็น่ได้เนะลเหีอยู่เนาะแ่นเอาอยู่รูปได้ิทำอยู่โน้นในมุมแค่กว่านี้เนาะตวนที่มันอยูสันผู้เอ้ต่ามาอ้างไปยืน้างห้หวเนี่

มาเน้อแล้ว่อตัวเดจะนี่ยื่นไปนี่ก็ได้เนี่ยอ้าวอือยายญ่อใช่เหมเนาะตาตาตาทิ่ใไปเนาะแว่นบ้าเว่นบ้าปลาเรน่ยะปลาปลาปลามีนิยะมนิยะหรอสิดิ

มีต <c ười> ู <that> ้แล้วก้้ยใหขึ้นี่แล้วบอกเขาอย่างเงินแล้วแม่แล้วจะเอาเอาอย่างนะผมมีเงินใจ่มันเนาะนะลูกลูกงั้นชีเมืองอีกไก่ละแม่ฮอดเอื้อนแล้วแม่หมอลูกไู้เมื่อชื่ออยู่ชื่อกี่้อาทั้งร่อ ม่กลัวแม่ลูกกันวะ,อ,อ,ะอื้กันคือเมื่อไล,ล,ล่ด้วยแม่เลื่อนอะไรแบบบักตัวนี้มันเห็นเดือเด่อแล้วนะได้เลยก็ไปเตียงนมาเลือนอยนีแม่เข้าหาแม่เดือนแล้วคือเพิินนะชาว้ากูมึงน่ะคือแบบกนชนิด,ดหรือว่าหักแพงยยอืมข้เท้เา

นี่นั่นคือลายเถอฮะเอ้ดูนั่น่นีู่้ป่ามากเลยอ๋อะอุ้ยทักดีเนาะเจที่จะุ่ยหมอต้องมีขนาต้องเอาหมอต้องมีพราเรื่องบริษันี่เตรียมเงิคทักต้มไข่ใช้มีต้มมีใช่ไข่ bố bưng đấy các em à bưng đấy các hết bận gì thấy bố luôn ẩn cả nó